ถอยเข้าซองนะครับ คลิปนี้จะเป็นการถอยเข้าซองนะครับ เพื่อนๆเคยประสบปัญหาไหม ไปเรียนมาแล้วถอยเข้าซองไม่ได้ ไปเรียนมาแล้วครูพาถอยเข้าซอง หนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็ ไม่สอนต่อเลยนะครับ คลิปนี้พา วัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นไหม <laughs> นะครับวัยรุ่น
วัยรุ่นสว
วัยรุ่นสวนะ อ่าวัยรุ่นสวนะครับ ก็ มีอายุนิดนึงนะครับ เอ่อเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ ขับรถคันใหญ่ๆเลยรถอะไรนะ Ford
ฟอร์ดฟอร์ดเอเวอเรสต์
Ford Everest ครับคุณตั้มครับขอดูหน้าน้องได้ไหมครับ นักเรียนบอกว่าขออนุญาตไม่ออกคลิปนะครับผมนะ เอ่อเป็นเซเลบคนดังนะครับ ออกคลิปไม่ได้ขอขอแค่เสียงได้ไหมได้นะครับอ่ะอันนี้ขออนุญาตไม่ออกไม่ออกอ่าไม่ออกไม่ออกสื่อนะทีนี้เราจะไปถอยเข้าซองกันครับว่า จริงๆแล้วอ่ะ ในเทคนิคในการถอยเข้าซองเนี่ย ในคลิปเนี่ย ผมไม่ได้บอกหมดนะครับมันมีเทคนิคส่วนตัวผมซึ่งนักเรียนไปเรียนที่อื่นมาแล้วถอยไม่ได้ ตัดสินใจมาเรียนกับผมทำไมค่าเรียนผมแพงกว่าคนอื่น วันนี้รู้แล้วครับว่าทำไมถึงแพงกว่า ถอยเข้าได้ครูคนอื่นพาไปถอยที่โล่งๆ ถอยยังไงก็ถอยเข้าไม่ได้ไม่ตรงซอง แต่มาถอยกับผมนะครับมีรถอยู่ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวาถอยเข้าตรงเป๊ะเวอร์เลย มันต้องมีเทคนิคอะไรบางอย่างที่ทำให้นักเรียนถอยเข้าซองได้ ผมพาผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับนะแต่ว่าผมไม่ได้บอกหมดนะ ผมจะให้ดูแค่คร่าวๆก็พอเพราะว่าเทคนิคนี้ใครอยากรู้มาเรียนครับ ไปดูกันครับ นะครับเดี๋ยวเราจะวนนะครับผม เราจะวนพานักเรียนวนนะครับ วนไปหาซองนะครับ <coughs> อันนี้เราจะ วนตรงนี้ก่อนรอดูก่อนนะครับเนี่ยมาฝึกปุ๊บผมก็พานักเรียนวนนะ เนี่ยครับบางคนขับออกถนนใหญ่ได้แต่มาวนในที่แคบบางทีก็ไม่ได้นะครับ เทคนิคในการขับนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับผม อ่าฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ามันมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ต้องระวัง คือ นะครับถ้ามันเป็นทางที่เฉียงนะ ถ้าเป็นทางเฉียงเนี่ยเราจะคืนล้อก่อนจะเพิ่งหมุนให้หมดนะครับ มันเป็นยังไงครับพี่ตั้มครับมาดูกันครับรถคันใหญ่ๆเอเวอเรสต์แบบนี้ครับวิ่งตรงๆมานะครับชะลอแล้วดึงให้ดึงซ้ายครับ ดึงเข้ามาให้เฉียงก่อนนะครับพอเฉียงมาแล้วคืนล้อก่อนครับคืนล้อก่อนครับคืนล้อก่อนแล้วค่อยดึงซ้ายใหม่หมดครับเห็นไหมครับ ด้านข้างจะพ้นอ่าฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับดูซิว่า เออเราจะมี ซองให้เราเข้าไหมนะครับไลฟ์มาก่อนครับ อ่ารถเฉมาแล้วค่อยๆทยอยคืนนะครับเห็นไหมเราจะไม่กระชากเราจะไม่รีบดึง นิ่งวิ่งนิ่งๆไปก่อนนะครับ ซองตรงนี้นะครับรถคันสีดำนี้นะ เปิดไฟฉุกเฉินครับอ่าฮะเห็นครับนักเรียนคล่องแล้วนะครับ วิ่งตรงๆมาครับให้เราตรงกับโลโก้ครับชะลอช้าๆนะครับให้เราตรง ตรงแล้วหยุดครับแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมถ้าไม่มีครับหมุนซ้ายให้หมดครับ โค้งออกมาครับปึ๊บอ่านะครับ พอโค้งมาปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าเห็นป้ายทะเบียนหรือยังเห็นแล้วคือล้อตรงครับหนึ่งรอบสองรอบครับผมอ่าต่อไปจะเป็นเทคนิคครับขออนุญาตตัดนะครับปุ๊บตัดมาแล้วครับผม ได้จังหวะแล้วหมุนให้หมดครับหมุนให้หมดครับหมุนให้หมดครับเลยแล้วครับหมุนให้หมดครับหมุนให้หมดเลยครับหมุนให้หมดเลยครับพอมันเลยแล้ว ดูขวาครับเบียดไหม เบียดไหมครับ
ไม่เบียด
ไม่ไม่เบียดมาดูฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายเบียดไหม
ไม่เบียด
อ่าดูดีๆนะระวังนะครับ เห็นล้อแม็กไหมแต่อาจจะเบียดซ้ายนะ
เห็นล้อแม็ก
อือฮึ อ่ะวิธีแก้ครับเบียดนอกซองนะครับผมคือรถตรงก่อนครับผมหนึ่งรอบสองรอบ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ ท้ายเบียดฝั่งซ้ายนะครับเดินหน้าหมุนซ้ายให้หมดครับหมุนซ้ายให้หมดครับ แล้วเดินหน้าไปครับ แล้วให้เราอยู่ตรงแนวเดียวกับคันข้างหน้าครับ ปึ๊บดูกระจกมองข้างซ้ายขวาครับเดินหน้าไปครับเรามีช่องว่างหรือยัง เช็คซ้ายขวาครับมีช่องว่างหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วคือรถตรงครับหนึ่งรอบสองรอบครับ <coughs> แล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับ ตอนถอยมานะครับเช็คฝั่งซ้ายฝั่งขวาดีๆครับ ถอยมาก่อนครับถอยมาแล้วอาจจะเบียดขวานิดๆนะ เบียดขวาไหม
เบียดขวา
พ้นไหม
พ้นค่ะ
พ้นแล้วถอยมาก่อนครับถอยมา ถอยมาครับผมอ่ะโอเคพอครับเบรกครับ ทีนี้เบียดขวาคว่ำ
คว่ำซ้าย
เอาโอเคครับใส่เกียร์เดินหน้าด้วย อ่ะคว่ำซ้ายครับเดินหน้าไปครับให้รถเฉก่อนนะ ให้รถเฉก่อนนะครับรถเฉก่อนเฉแล้วคืนครับ คืนเดินหน้าด้วยครับเดินหน้าด้วยแล้วคว่ำขวาครับดูว่าเราอยู่ในแนวเดียวหรือยังเดินได้หรือยัง ได้แล้วอยู่รถคือล้อตรงครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับผมอ่าฮะทีนี้เรามาดูกระจกมองข้างเช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาสิ เท่ากันหรือยัง
ยังไม่เท่า
ฝั่งไหนเยอะกว่า
ขวาเยอะกว่า
ฮะ
ชิดขวาซ้ายมากกว่า
อ่าซ้ายมากกว่าใช่ไหม
อืม
คว่ำซ้ายครับ แล้วถอยมาครับ ถอยมาให้รถเฉนะดูกระจกมองข้างเช็คเรื่อยๆครับซ้ายขวาเฉนะครับให้รถเฉก่อนเฉหรือยังถอยมาเรื่อยๆถ้าเฉแล้วคืนถอยมาเรื่อยๆครับรถไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดครับคืน อ่ะคืนครับผมถอยเรื่อยๆครับรถไหลเรื่อยๆไม่ต้องหยุดนิ่งนะถอยมาครับถอยมาถอยมาแล้วคว่ำขวาครับ คว่ำขวาครับอ่าฮะแล้วรอครับรอว่ารถขนานหรือยังนะครับ ขนานหรือยังครับ
ยังค่ะ
อ่าฮะขนานหรือยังครับ
ยังค่ะ
ขนานหรือยังครับ
โอเค
โอเคแล้วหยุดครับคือรถตรงครับ ฟืบแล้วถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรงๆให้กระจกมองข้างเท่ากันหรือถ้าเป็นรถยาวๆให้ป้ายทะเบียนใกล้เส้นสีขาวครับ ฟืบ แล้วเบรกครับฟืบ อ่าฮะนี่คือเทคนิคถอยเข้าซองที่ผมพานักเรียนทำนะครับ ด้านข้าง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเท่ากันสบายๆนะครับ อ่ะอย่าลืมปิดไฟฉุกเฉินด้วย อ่าฮะอ่าอันนี้ก็คือวิธีการถอยเข้าซองนะผมพานักเรียนมาถอยเข้าซองเนี่ยนะครับมีรถด้านข้างแบบนี้นะนะครับมีรถด้านข้างแบบนี้นะครับ ผมพาทำได้ครับอ่าอันนี้ อันนี้บอกนะบอกเพื่อนๆทุกคนก่อนนะ ในคลิปนะครับ ในคลิปนะ ผมพูดไม่หมดนะครับ มีเทคนิคอีกมากมายที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนะครับ ถ้าอยากรู้ต้องมาเรียนครับ นักเรียนคนนี้นะครับ ไปเรียนที่อื่นมา ครูคนอื่นเขาบอกว่าไม่ได้บอกเทคนิคแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้บอกเทคนิคแบบนี้เลยนะ พี่ตั้มครับอยากเห็นหน้านักเรียนครับ เห็นไม่ได้นะครับ นักเรียนไม่เรียนขอร้องว่าไม่ไม่ออกไม่ออกคลิปนะครับนะ เอาเป็นว่านักเรียนไปเรียนกับท่านอื่นมานะครับ ไปเรียนที่อื่นมาแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วทีนี้มาเรียนกับผม ถามว่าพี่ตั้มทำไม ค่าเรียนแพงกว่าครูคนอื่นนะครับ เป็นเพราะว่าเทคนิคในการที่สอนนักเรียนเนี่ยนักเรียนนักเรียนรู้ปุ๊บทำได้เลยนะครับ ถอยเข้าซอง อันนี้ถอยเข้าซอง มีรถซ้ายขวา
มั่นใจขึ้น
<coughs> ไปเรียนไปเรียนที่อื่นมากับครูคนอื่นมา ไปสอนที่โล่งใช่ไหม
ใช่
ไม่มีรถด้านข้าง แล้วทีนี้ไม่กล้าถอย
ไม่กล้า กลัวชนรถ เฉียดรถ
อือฮึ แล้วพอมาเรียนกับผม ผมพาทำทำได้ไหม
ได้ มั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นทำได้เลยนะครับ
ได้เลย
ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ใครที่ยังกำลังลังเล ใครที่สับสนว่า เอ๊ะทำไมพี่ตั้มค่าเรียนแพงกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่ได้แพงเยอะนะ ไม่ได้แบบแพงเวอร์นะครับ แต่ทำไมแพงกว่าคนอื่น เป็นเพราะเหตุนี้นะครับ เนี่ย ผมพยายามสื่ออยู่ เพราะว่านักเรียนหลายคนคิดว่าค่าเรียนแพงกว่า ไปเรียนกับครูคนอื่นดีกว่า อืม ชั่วโมงใกล้เคียงกัน ถูกกว่าด้วยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมสอนแบบในคลิป แต่ในคลิปเนี่ยไม่ได้บอกเทคนิค ดังนั้นเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยผมไม่ได้เอาลงคลิปนะครับ ถ้าเอาลงคลิปเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวผมไม่มีที่หากินนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ อย่างนักเรียนท่านนี้มาเรียนแล้วถอยเข้าซองได้เลยเอเวอเรสต์นะครับเพื่อนๆครับ Ford Everest คันเบิ่มๆใหญ่ๆนะครับกับผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ถอยเข้าซองได้สบายๆ พี่ตั้มขี้โม้ว่ะงั้นไปดูกันอีกรอบหนึ่งไปครับผม วิธีการนะครับสำหรับรถคันใหญ่ๆเดินหน้าออกจากซองนะครับเราวิ่งตรงๆมาก่อน ดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมถ้าไม่มีนะครับให้กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับเลยหน้ารถนะครับเลยประมาณคืบหนึ่งแล้วหมุนเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆครับแล้วสังเกตกระจกมองข้างฝั่งขวาครับท้ายพ้นไหมถ้าพ้นไหลมาเรื่อยๆค้างมาเรื่อยๆครับถ้าพ้นมั่นใจแล้วกลับมามองด้านหน้าครับแล้วรถใกล้จะตั้งตรงทยอยคืนนะ แบบนี้ครับผมผมสอนแบบนี้เลยเทคนิคแบบนี้เลยนักเรียนทำตามได้เลยไม่ได้บอกว่าอ่ะหมุนไปไหลไปหมุนอ่ะพ้นแล้วผมไม่ได้บอกอย่างนี้ครับผมบอกเทคนิคแบบนี้เลยอ่ะลองดูนะครับผม อ่ะมาครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครเคยประสบปัญหาในการถอยเข้าซองนะครับมาเรียนกับผมผมพาจัดให้ครับผมเราจะถอยเข้าซองนี้นะครับ ตรงๆมาครับ step เดิมเลยครับให้ตัวเราตรงกับโลโก้ครับชะลอ ปึ๊บแล้วดึงออกซ้ายครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมถ้าไม่มีเดินหน้าตรงๆไปครับแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าเห็นป้ายทะเบียนหรือยังทำไมต้องดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเพราะรถซองอยู่ฝั่งขวาครับคือรถตรงก่อนหนึ่งรอบสองรอบครับ หนึ่งรอบสองรอบแล้วถอยมาตรงๆครับอ่าถอยมาแล้วเช็คครับถึงหรือยังถึงแล้วหมุนครับ หมุนครับไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆหมุนเรื่อยๆหมุนจนหมดนะอ่าแล้วเช็คครับฝั่งขวาเบียดไหม เบียดไหม
ไม่เบียดทางค่ะ
ไม่เบียดนะถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆแล้วดูฝั่งซ้ายครับเห็นล้อแม็กหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่าฮะเห็นแล้วถอยมาเรื่อยๆครับเข้าเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วถอยมาเรื่อยๆครับรอรถตั้งตรงอย่างเดียวนะครับผมถอยเข้ามาครับผมถอยเข้ามาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆครับผมไหลมาเรื่อยๆครับ รถตั้งตรงหรือยัง ให้เราอยู่ในแนวเดียวกับคันข้างหน้าครับถอยมาเรื่อยๆครับ ถอยมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะตั้งตรงนะครับตรงหรือยังครับ
ตรงแล้วค่ะ
อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าฮะแล้วมีอีกหน่อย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 ได้แล้วอยู่รถครับอ่ะ หนึ่งรอบสองรอบครับผม อ่าฮะ แล้วถอยมาตรงๆครับ หยุดเมื่อไหร่ครับผม หยุดเมื่อกระจกมองข้างเท่ากันครับหรือ ป้ายทะเบียนนะครับด้านหลังใกล้เส้นสีขาวนะครับ อ่าพอเบรกครับผม อ่าฮะเรียบร้อยครับ อ่า ปิดไฟฉุกเฉินใส่เกียร์พีปลดเบรกมือ โอเคเรียบร้อยครับผม นักเรียนถอยเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งซ้ายสบายฝั่งขวาสบายนะครับอ่าฮะอันเนี้ยซอยซองแคบจริงนะครับไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้มาเล่นๆนะแต่ทำได้นะครับนักเรียนทำได้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจขึ้นเลย
อืม เนี่ยผมบอกเลยว่า ข้อแตกต่างของผมคือผมมีเทคนิคนะครับผมมีเทคนิคสอนนักเรียนทำให้นักเรียนถอยเข้าซองได้ ไม่ได้พาขับไปวนๆแล้วก็ปล่อยนักเรียนเค้งเต้ง นักเรียนไม่ได้อะไรเลยนะครับทีนี้
กล้ามาคนเดียวอย่างเงี้ย
กล้ามาคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
กล้าเลยนะ
กล้าแล้ว
ตอนแรกบอกไม่กล้าเลยใช่ไหม
ต้องหาโล่งๆ
อ่ะนักเรียนบอกว่าแต่ก่อนขับรถมาจอดทิ้งไว้แล้วแล้วอะไรนะ
ต้องหาลานจอดโล่ง
อ่าถ้าถ้าจะมาที่เซ็นทรัลต้องจอดรถทิ้งไว้แล้วนั่งแท็กซี่มา
ๆอ่า
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่ทีนี้มาเองได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
อืมพี่ตั้ม make หรือเปล่าชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์
ชัวร์นะอ่านะครับนักเรียนมั่นใจแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันสักรอบหนึ่งเพื่อความ make sure นะครับอ่ะไปดูกันครับ วิธีการขับรถออกจากซองนะครับ วิ่งตรงๆมาก่อนครับเราจะเลี้ยวขวานะดูซ้ายว่ามีรถมาไหมอ่ะไหลมาช้าๆอ๋อมีรถออกมานะครับไหลมาช้าๆนะครับแล้วชะโงกดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมถ้าไม่มีรอกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ รอกระจกมองข้างฝั่งขวาเลยแล้วหมุนครับ อ่าฮะ เลยแล้วหมุนโค้งมาแล้วเหลือบดูกระจกมองข้างว่าท้ายพ้นไหมถ้าพ้นก็รอรถตั้งตรงนะครับแล้วทยอยคืนโอเค ไปไปถอยเข้าซองกันอีกรอบหนึ่งกันครับผม วิ่งมาครับอันนี้ซองประหลาดหน่อยคันนึงเอาหัวเข้าคันนึงเอาหัวออกนะครับดึงซ้ายก่อนครับให้รถตั้งฉากกับซองครับ เทคเทคนิคเหมือนเดิมเลยครับ ปึ๊บถึงโลโก้แล้วดึงออกซ้ายครับ ดูรถมีรถมาไหมถ้าไม่มีหมุนให้หมดครับ ไหลมาครับแล้วดูกระจกมองข้างครับฝั่งขวานะเห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังเห็นแล้วคืน
เห็นแล้ว
หนึ่งรอบสองรอบครับผมอ่าใส่เกียร์ถอยหลังครับแล้วเช็คกล้องมองหลังนะครับผม อันนี้ นักเรียนหมุนได้เลยนะเพราะว่าช่องว่างฝั่งขวามีเยอะนะครับ ดูครับผมถอยมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆครับเบียดไหม
ไม่เบียดค่ะ
ไม่เบียดถอยมาครับ อือถอยมาเรื่อยๆครับ ฝั่งซ้ายเห็นล้อแม็กหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วถอยมาเรื่อยๆเลยครับ เข้าเงื่อนไขแล้วถอยมาครับผมนะครับ เข้าเงื่อนไขแล้วถอยมาได้เลยครับ รอรถตั้งตรง รอรถตั้งฉาก รอรถขนานกับซองนะครับ โค้งมาเรื่อยๆครับ โค้งมาเรื่อยๆ ฟืบอ่าฮะ พอเนี่ยพวงมาลัยค้างไว้เลยนะนะครับอ่าฮะปึ๊บได้หรือยัง ได้หรือยัง เช็คกระจกมองข้างซ้ายขวาได้หรือยัง
ได้
ฮะอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงโอเค ได้แล้วคืนครับหนึ่งรอบสองรอบครับผมอ่าฮะแล้วถอยมาตรงๆครับ ให้กระจกมองข้างเท่ากันหรือป้ายทะเบียน อยู่ตรงด้านหลังครับ พอครับผมอ่าฮะเรียบร้อยครับอ่าง่ายไหมครับ
ง่ายขึ้นเลยอืม
เออ อ่ะปิดไฟฉุกเฉินก่อน เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ เรียนขับรถกับผมง่ายไหม
ง่ายค่ะ
อืมถอยเข้าซองครั้งแรก
มั่นใจ
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ง่ายๆเลยนะ ไปเรียนกับที่อื่นมาต่างกันไหม
ต่างกันยังไม่ไม่กล้าถอย ไม่มั่นใจเขาคนเดียว
อืมสมมติว่าสมมติสมมุตินะอ่ะวันจันทร์บอกว่าจะพาหลานมามาเที่ยวห้าง
ค่ะ
กล้ามาไหม
กล้าค่ะ
จะถอยเข้าซองได้ไหม
ได้
อ่าฮะเนี่ยอันนี้คือคำตอบจากคนที่เรียนแล้วนะนะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับเก้กังๆหรือประสบปัญหาว่าไปเรียนที่อื่นมาแล้วมันถอยเข้าซองไม่ได้ครูคนอื่นไม่ถอยเข้าซองให้พาไปถอยที่โล่งๆนะครับผมพาถอยเข้าที่มีรถด้านข้างแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ทำได้สบายๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับผมสอนนักเรียนเนี่ยผมพานักเรียนทำในสถานการณ์จริงสอนจริงๆขับรถจริงๆได้บนชีวิตจริงนะครับผมอ่ะทีนี้เหมือนนักเรียนจะมั่นใจแล้วเราก็ต้องมาท้าทายกันหน่อยนะครับท้าทายยังไงครับพี่ตั้มครับให้นักเรียนถอยเข้าซองเองโดยผมอยู่นอกรถครับดูซิว่านักเรียนจะทำได้ไหมทำได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่านะครับนักเรียนบอกว่าได้แล้วนะครับวันนี้เรียนวันแรกเลยใช่ไหม
วันแรกค่ะ
วันแรกในการถอยเข้าซองนะ
ค่ะ
อืมนะครับถอยเข้าได้แล้วดูซิว่าพี่ตั้มขี้โม้หรือเปล่านะครับไปดูว่านักเรียนจะทำได้ไหมไปดูกันครับ
เอาล่ะครับคราวนี้นะครับผมนักเรียนถอยเข้าซองเองนะครับถอยเข้าซองนะครับเดินตรงๆมาเลยครับให้เราเลยซองนะนะครับเมื่อเราเลยซองปุ๊บให้ตัวเราตรงกับโลโก้นะครับคันที่เลยซองนะครับผมเมื่อเลยแล้วนะครับเราก็เดินดึงออกขวาครับดึงออกขวาไปปุ๊บดูกระจกมองข้างนะครับผมดูกระจกมองข้างฝั่งด้านขวานะครับผมอ่าดูว่าเห็นป้ายทะเบียนหรือยังนะครับถ้าเห็นแล้วคือรถตรงครับผมแล้วถอยมาตรงๆนะนักเรียนกำลังถอยมาปุ๊บ <laughs> ลืมลืมคืนนะครับลืมคืนล้อนะครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับถอยมาถอยตรงๆมาเลยนะครับถอยมาปุ๊บให้ท้ายเรามาจ่อนะครับมาจ่อทางปากซองนะครับถอยมาปุ๊บแล้วโค้งครับดึงพวงมาลัยหมุนมาได้เลยครับโค้งมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆนะครับไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆโค้งมาเรื่อยๆครับโค้งมาปุ๊บอ่ะ เมื่อโค้งมาแล้วปุ๊บดูนักเรียนอ่าถ้ามือใหม่ทับช้าๆแบบนี้ได้นะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับนักเรียนถอยเข้ามาปุ๊บอ่ะ ดูว่าท้ายฝั่งขวาเบียดครับแก้ด้วยการเดินหน้าหมุนขวาครับพอเราเบียดนอกซองนะครับเดินหน้าไปปุ๊บอ่ะพอได้ปุ๊บเห็นช่องว่างฝั่งซ้ายฝั่งขวาปุ๊บคือเราตรงแล้วถอยมาตรงๆก่อนนะ ถอยมาตรงๆก่อนนะครับถ้าเราเดินหน้าไปเนี่ย เพื่อให้รถตั้งตรงกับซองเนี่ยมันทำไม่ได้ครับเพราะพื้นที่มันแคบนะครับ พอมันแคบปุ๊บเนี่ยเราต้องถอยตรงๆมาก่อน ถอยมาให้ท้ายเข้ามาในซองแล้วค่อยหมุนซ้ายให้หมดครับทำไมต้องหมุนซ้ายครับเพราะว่าซองอยู่ฝั่งซ้ายครับ หมุนได้เลยครับหมุนโค้งมาครับโค้งมาโค้งมาปุ๊บอ่ะ พอโค้งมาได้นะครับ เช็คล้อตรงนะครับเช็คว่าเราตรงกับซองไหมเราตรงกับด้านหน้าของรถที่จอดอยู่ไหมนะครับเมื่อได้แล้วปุ๊บอ่ะคือล้อตรงนะครับผม คือล้อตรงแล้วถอยตรงๆเข้ามาครับถอยตรงๆมาเรื่อยๆเลยหยุดเมื่อกระจกมองข้างเท่ากันครับผม ไหลมาเรื่อยๆครับไหลมา ไหลมาจนกว่ากระจกมองข้างจะเท่ากันครับเมื่อเท่ากันแล้วก็หยุดรถอ่า
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ รีบไปได้กันนะครับ สวัสดีมากครับบ๊ายบาย